ท่าแรกนี่เลยท่านี้ทำมือทำมือตามก่อนทำมือตามทำมือหนึ่งนี่ท่าที่หนึ่งนะท่าที่สองหมุนมือนี่ครับหนึ่งสองสามสี่ตบมือเปลี่ยนท่าหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ท่าที่สองพอท่าที่สามกลับมาเหมือนเดิมแต่นี่จะวิ่งจะวิ่งนะเที่ยวแรกช้าเที่ยวสองจะเร็วเที่ยวสองจะเร็วพอเร็วเสร็จปุ๊บท่าต่อไปนี่ครับหนึ่งโทษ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 
อ่าท่านี้
นี่เสร็จแทงล่างก่อนนะหนึ่งสองสามสี่เปลี่ยนท่าหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่กลับมาท่านี้อีกแล้วท่านี้ใช้บ่อยมาก
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ ท่านี้ฮะ อันนี้นี่ท่านกเพนกวินนะฮะ
ท่าวิชัยบัญชาที่
ท่าอะไรครับ
อ่าท่านี้ท่านี้เลย
ไอ้ข้าพเจ้าลอยทางนะฮะ
นี่ครับ ครับกลับมาหมุนอีกแล้วหมุนอีกแล้ว
อ่านกเพนกวินนะนกเพนกวิน
วิ่งบ่อยมากเลย
นะ
ผมเป็นที่เสร็จปุ๊บตอนนี้ครับแทงบนครับแทงบน
ครับ แทงบนนะนี่แทงนะ
หนึ่งสองสาม
สามสี่
ยกขาตรงมือหนึ่งสอง
หนึ่งสองสามสี่
หนึ่ง
สองสาม